เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Short Life ทู เกมชีวิตสั้นภาคสองนะฮะ ดูจากชื่อเกมแล้วไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหน อ่ะ เราลองด่านหนึ่งก่อนแล้วกัน เล่นยังไงวะ ไม่ใช่ เอ้ย ใช่ โอ้ ยัง อะไรวะ ทำไมมันตายง่ายขนาดนี้ มา ลองอีกรอบครับ อ่า ชิวๆฮะ นี่อะไรอ่ะ ขวดดาวแล้วก็อะไร คือให้เราจับเชือกอย่างนี้เหรอ อ๋อ สบาย เอาแล้วขวดตะกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ อีหยังวะ มันตายง่ายขนาดนี้ อ้าว ยังไม่ตาย โอเค <laughs> เลือดออกเต็มตัวเลยโชคเชียว อืม อืม แค่นี้เอาเราไม่ได้หรอก อันนั้นด่านหนึ่งจบแล้วหรอแค่นี้หรอ ก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ มาด่านสองเลยจัดมาเลยพวก continue let's go มันมีทั้งหมดกี่ด่านวะ <laughs> ไม่ใช่มันมีเป็นร้อยด่านมึงหยุด <laughs> อะไรวะ มา ไม่ได้กินเราหรอก นี่คือทำอะไรก้มเหรอ ก้มแล้วเดินนะ ได้ไหม โอเค สบายมาก คานไปฮะพวก นี่คือ E โอเค ชิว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  stop โอเค stop หยุดฮะ เราจะจะหยุด นี่อะไร อยากแปรงสีฟัน โอ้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 โอเค อีกรอบ อีกรอบ กลับมา อึ๊บ สบายมากฮะ อ่ะอ่ะ ดูก็รู้แล้วว่ามันจะลวก คือยังไม่ได้โดนจิ้มด้วยซ้ำป่ะ เพิ่งจะเดินชน หัวหลุดแล้วเหรอ นี่หัวนายทำมาจากอะไรเนี่ย เยลลี่หรือเปล่า โอเคครับ มา เราจะมาอีกรอบหนึ่งนะ เราจะไปด้วยความระมัดระวังและความรอบคอบมากกว่าเดิมนะฮะ มาฮะ มาฮะ ดาวดา อะไรวะ <laughs> ดาวผมต้องการ ดาวอย่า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 เพิ่งปิดอ่ะโอเคปิดอ่ะมา อ่า nice nice โอเคกูผมผมจะย่อแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเคฮะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำไมมันง่ายขนาดนี้นี่อะไรนี่อะไรไม่ได้แอมผมหรอก สรุปไอ้ขวดนี้ทำอะไรได้เนี่ยผมจะลองเดินชน คือคือ คือ โอ้ เดินชนแล้วแล้วทิ่มเท้าอย่างนั้นน่ะเหรอ ไปฮะด่านต่อไปฮะมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ครับ ขอแอบไปส่องหน่อยนะฮะมีกี่ด่าน โอ้มียี่สิบด่านเอง แป๊บแป๊บเบเบแป๊บแป๊บก็จบแล้วฮะ อะไรมันจะไง ฮะทำอะไรอ่ะ โอเคชิลมาก นี่อะไรวะ อย่าอย่าบอกเลยจะตายเพราะหลอดไฟ เออสบายฮะ นี่โอ้โหคือถามจริงตัวนิ่มขนาดนั้นเดินตกบันได โอ้โห นี่คนหรือจิ้งจกเออเออเอาไม่ตายเว้ย จิ้งจกมันเดินตกบันไดได้ด้วยเหรอ จิ้งจกมันจะอ่าอ่า โอเคเราจะค้างตรงนี้เลยนะฮะ <laughs> ปีนขึ้น <laughs> ท่าน่าเกลียดมากเลย โอเค สวยฮะพี่ <laughs> พี่พี่ก็ดูมีกล้ามเนื้อเต็มไปหมด ทำไมพี่ดู ดู <laughs> ทำไมดูนิ่มขนาดนั้นล่ะครับพี่โอ้โหเริ่มใหม่ วันนี้จะจบไหมเนี่ย นี่เพิ่งแค่ด่านสามนะครับด่านสาม ฮึบ ไม่ใช่เราไหม มามีอะไรใส่มาให้หมด มี <laughs> เอ้าตะกี้ยังไม่ตายเหรอ มา ไปแล้วสบายมากเรื่องแค่นี้ โอ้ นี่เป็นไงฮะช่ำแล้วช่ำช่ำชองขึ้นไปเลยพี่ มันไม่ยากเลยพี่ อย่างนั้นแหละพี่สุดยอดฮะ <laughs> นั่นแหละโอ้ โอ้ พี่ดูกล้ามเนื้อพี่นี่มันของปลอมชัดๆแค่ยืนยังไม่ไหวเลย โอ้ โอ้ทำไมมันกระโดดใครพ้นเหรอนี่ต้องการให้เราทำอะไรหรือ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฮึบ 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 เรื่องแค่นี้ จิบจอยมาก อันนั้นแน่ นี่ ว่าแล้วมันยังไม่ตายเหรอ ตายยัง ยัง ยัง ยังไม่ตาย ยังไปได้อยู่ คานไป ยังจะได้สามดาว มันเกมอะไรกันเนี่ย มาด่านที่สี่จัดมา มีอะไรใส่มาให้หมด เมื่อกี้ผมแค่ วอร์มมือนะ เนี้ยของจริงแล้ว ผมจะไม่ตายแน่นอน <laughs> เกือบ เอ่อกดค้างเพื่อปีนน่ะเหรอ โอเค ได้เลย ถ้าปีนพี่ พี่ทำตัวให้มันแบบทะมัดทะแมงเดินเตะขวดมันเป็นยังไงนะเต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 ะอุ๊บ โอ้คืนนี้ให้ดูว่าถ้า ถ้าเหยียบกับ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ โอเค มา อีกร้อยครั้งผมก็จะไปให้ได้ ไปเลยครับเพ่ปีนเลย เตะเตะขวดเตะอืมอ่าสวย เอ้าทิ้งงี้ไม่ร่วงอย่างวะ โดดลงไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะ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 ไอ้ถังนี้มันต้องมีอะไร พี่กลพี่กลนะเนี่ยเอ้าไม่มีอะไรโอเค โอเคทำอย่างเงี้ย <gasps> อ่าชิวๆอาจจะมีประโยชน์อย่างนั้นน่ะเหรอ ได้โอเค <laughs> โอ้โห มองตั้งนานนึกว่ายังไม่ตายก่อนเนี่ย เอ้าโดนกระเป๋า <laughs> โดนกระเป๋าชนคอหักคอขาด เกมนี้มันควรจะควรจะง่ายหรือมันควรจะโอ้โหเกือบโดนเกือบไปไม่ถึงไหน มา เราจะทีบเออ ทีบขวดอ่าโอเคสวยงามดูนะเอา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  ข้ามไม่ไหว มาครับ เราจะไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปุ๊บ ปุ๊บลุบอึ๊บอ่าเตะเตะขวดอ้าว เออ เป็นซะอย่างนั้นโอเค โอโอโอเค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 โอโอเค <laughs> กูว่าอยู่ถังนั้นมันเอาไว้ทำอะไรวะ ชิวๆฮะเราจะไปต่อ เราจะไปให้ได้ เราจะไม่มีวันยอมแพ้เราจะล้มแล้วเราจะลุก อึ๊บ อ้าวโห โอ้ my god เราตั้งขวดนั้นได้ ไปต่อเลยฮะ โอเค เราจะไม่ทำให้ทางนี้ร่วงอีกแล้ว แล้ว โอเค ก้มไป ค่อยๆไปฮะ เรามีสติ มีสมาธิ แล้วก็เราก็ลุกทัน อันนี้บอกว่าเรามีประโยชน์ เราโดนมารอบหนึ่งแล้ว เราก็แค่เป่าอะไรกันกระสุนได้ โอ้โห ไม่ยากเลย เบเบ ชิวๆ แค่ตะกี้ใช้เวลาประมาณสิบรอบเท่านั้นเอง หรือยี่สิบวะ อืม ลูกโป่งอย่างนั้นน่ะเหรอ มันจะไปยากอะไร มันก็แค่ลูกโป่งแค่นั้นแหละ ฮึบ เกาะกระโดดจับ <coughs> โอ้ โอ้ ไม่ยาก ชิวๆ เฮ้ย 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 อย่า อย่านะ อย่า โอเค สวย กระโดดลงอย่างนั้นน่ะเหรอ กระโดดไปลูกโป่ง โอ้ย สบาย มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ พี่ลุกพี่ โอ้ ถ้าเดินพี่นี่ผม แค่เดินผมก็เสียวแล้ว ฮึบ อะไรอะ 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 แค่นี้ไม่ได้กินหรอกพี่ โอ้ พี่ คล้ายจะเป็นลม ระเบิด มันต้องระเบิดปะวะ แต่ไม่ระเบิด นี่มันง่ายอ่ะ อ้าว ตีน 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 อ้อ โอ้ เป็นไง อย่างง่าย สบาย ชิวๆ ด่านนี้เอาละครับ สำหรับ part นี้ เดี๋ยวผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน part ต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ